สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อฝนตกก็จะมีน้ำขังทำให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายใช่ไหมคะ ตอนนี้จังหวัดที่กันอยู่เองก็มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกกันเยอะมากเลยค่ะ ในวันนี้นะคะกันก็จะขอนำเสนอ น้ำสมุนไพรสกัดไล่ยุงนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ที่กำลังดูอยู่ก็คือการนำตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอมมา หั่นมาสับมาทุบนะคะ ให้มันมีกลิ่นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมใบเตย นำไปล้างน้ำสะอาด แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มากค่ะ พอที่จะใส่ เอาในเครื่องได้นะคะ เป็นชิ้นพอดีพอดี จากนั้นเราก็จะมาหั่น มะกรูดนะคะ มะกรูดเราก็จะหั่นผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะแบ่ง3แบ่ง4ก็ย่อมได้ค่ะ จากนั้นนะคะ อัตราส่วนนะคะ ก็จะเป็น 3 2 1 ค่ะ ตะไคร้หอม 3 ส่วน ใบเตย 2 ส่วน มะกรูด 1 ส่วนค่ะ เราจะนำตะไคร้หอมนะคะ ใส่ลงไปในชั้นแรก ตามด้วย ใบเตย จากนั้นชั้นบนสุดจะเป็นมะกรูดค่ะ แล้วก็จะ ปิดฝาแล้วก็รัดให้แน่นไม่ให้ไอออกนะคะ นี่ค่ะก็คือวิทยากรคุณภาพของเรานะคะ จากนั้นอีกถังหนึ่งนะคะ เราก็จะเติมน้ำ ให้ถึง เกือบเต็มค่ะ แต่ว่ายังไม่เต็มถังนะคะ ก็จะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆ ถังก็จะเป็นถังสกัดนะคะ ที่มันเป็นถังกลั่นอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเป็น2ถังติดกัน หรือว่าจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านก็ได้นะคะ ในการกลั่น แอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะอีกถังหนึ่งเราจะเป็น ลวดที่มันขดนะคะ เป็นวง แล้วก็จะมี ฝาระบายน้ำนะคะ เพื่อที่แต่ถังนี้เราจะไม่ปิดฝานะคะ เพราะว่าเราจะระบายความร้อน หาก น้ำฝั่งที่เป็นลวดขดนะคะ เริ่มร้อนปุ๊บเราก็จะระบายน้ำออก เพื่อที่ จะให้น้ำเย็นอยู่ตลอด อีกถังหนึ่งก็คือเดือดอยู่ตลอดนะคะ มันจะได้สกัดออกมา นี่ค่ะ ก็จะเริ่มหยดแล้วนะคะ 1 ถัง ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ จะได้ที่เข้มข้นเลยก็ได้แค่ 5 ขวด เท่านั้นนะคะ แล้วก็ สามารถใช้ได้ นานค่ะ แล้วก็ปลอดภัย ต่อทุกคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าเด็กก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาน้ำร้อนแล้วก็เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ เพื่อให้น้ำอีกท่อหนึ่งเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ